แล้วเราก็จะเรียนรู้เลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ใช่
แต่อันเนี้ยมันใช้กับเด็ก generation นี้ไม่ได้นะ
เขาหันมาจ้องหน้าแบบ พ่อไปโรงพยาบาลกัน ถามว่าไปทำไมไปตัดมดลูกมันเลย
เกือบไม่ได้
โอ้โหแล้วเสร็จแล้ว
ดูสิ นี่ที่พี่บอกไงว่าบางครั้งเรารับของพ่อแม่มาเราก็ไม่ได้ชอบนะ
แต่เราก็ส่งต่อ
แต่เราก็ส่งต่อ
คนอื่นเขาคิดไม่เหมือนอ่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าเรามาวัดอย่างเงี้ยนี่คือ high education นะเพราะใช้ความรู้นำการเลี้ยง
เพราะรักไง เพราะเรารู้สึกว่าเราตั้งใจไง แล้วมีความรู้สึกว่าการที่เราจะสร้างอะไรอ่ะมันสร้างสิ่งประติมากรรม ถูกไหม
เราต้องมีความรู้
พอเราทำเราจะต้องรู้ว่าทำยังไงจมูกหูจะต้องแกะไงแขนจะต้องแกะไง แต่พอเราทำเสร็จแล้วอ่ะดีหรือไม่ดีอ่ะเราทุบทิ้งไม่ได้
แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ คือคุณยายดัมแล้วก็น้องเบลนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเบลนี่เป็นลูกศิษย์ของพี่เกลด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันก่อนด้วยความที่แอบเล่า เรา ได้ไปลองทำข้าวแช่
เราเห็นแกกิน
เราเห็นแกกิน
แล้วเราก็อยากกินข้าวแช่
คุณยายเคยนำข้าวแช่ฝากน้องเบลมาให้เรา
ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบอุ๊ยข้าวแช่อร่อยมาก ก็เลยได้ไปบ้านคุณยายเพื่อไปเรียนวิชาข้าวแช่กับคุณยายดัมนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณยายดัมก็ได้เล่าประสบการณ์ แล้วก็เอ้ยปิ๊งไอเดียว่าการเลี้ยงลูกประสบการณ์ของคน generation คุณพ่อคุณแม่เรา generation คุณยายดัมเนี่ยมันมีคุณค่านะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยากจะมา sharing
ค่ะ
มาคุยกันนะคะว่าจากคุณยายที่เคยเป็นลูก แล้ววันนี้ก็มาเป็นคุณแม่ของน้องแบล แล้วก็ส่งต่อมาเนี่ย เอ๊ะ การเลี้ยงลูกในยุคก่อนๆกับยุคนี้ต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็มีจุดไหนที่น่าสนใจแล้วเราควรจะนำไปปรับใช้กันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวยกหน้าที่พิธีกรให้พี่เกลแล้วกันแล้วเพราะเดี๋ยวดาวจะต้องไปเป็นตากล้องอยู่หลังกล้องนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ
ถ้าจำได้นะคะพี่อ่ะจะบอกแม่ๆเสมอเลยว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงดูของรุ่นแม่เราที่เลี้ยงเรามาไม่ได้แย่เลย
อืม
เน้นเลยว่ามันไม่ได้แย่แต่ว่าเราอ่ะอาจจะได้รับผลกระทบบางอย่างแล้วเราก็ไม่ชอบมันจะมีอยู่2ประเภทพ่อแม่ก็คือเมื่อไม่ชอบก็จะไม่ทำตามก็คือต่อต้านไปเลยกับไม่ชอบแต่ก็ทำแต่ก็หาสมดุลหรือขอบเขตไม่ได้วันนี้พี่ว่าคุณยายจะมาให้คำตอบเราได้ว่าสิ่งที่ถูกส่งต่อมามันถูกส่งต่อมาได้ยังไงและทำไมมันเป็นแบบนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นลูกเราจะเก็บอะไรไว้ดีหรือไม่
อืม
อืม
เก็บอะไรไว้ดีแล้วด้วยเหตุผลหลักการทางจิตวิทยาวันนี้เราจะมา Deep Talk กันนะคะ
ค่ะ
คุณยายมีพี่น้องกี่คนคะ
อ๋อคุณยายมีพี่น้อง8 คนนะคะ
8 คน
รุ่นสมัยก่อน คุณย่าทวดสินะไอ้ยคุณยายทวด
ค่ะ คุณยายทวด
เป็นรุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
อา
แล้วก็ถามว่าสมัยนั้นก็เป็นเริ่มรุ่นตั้งตัว
ค่ะ ก็คือทำงานเยอะ
เออ ใช่ทำงานเยอะมาก
พี่น้อง8คนคุณยายเป็นคนที่เท่าไรคะ
คนที่หกค่ะ
คนที่ 6
เป็นโชคดีเป็นลูกสาวคนเล็กเพราะหลังจากนั้นเป็นน้องชายสองคน
อาแล้วมีลูกสาวกี่คนคะ
แล้ว ลูกสาวห้าลูกชายสาม
อา
แล้วโชคดีตรงที่ว่าตอนที่คุณยายเกิดเนี่ย พ่อแม่เริ่มมีสตางค์แล้ว
อ๋อแปลว่ายุรุ่นพี่เนี่ยลำบาก
ใช่ ลำบากกว่าเยอะ
รุ่นเราสบาย
ใช่แล้วคุณยายเนี่ยตอนเด็กๆก็เหมือนเกเรอ่ะ
อะฮะ
คือเราก็จะพยายามจะไม่ทำอ่ะสั่งให้อะไรทำเราก็จะนอกกรอบ
อาเรามีความคิดเป็นของตัวเอง่
ใช
แล้ววิธีการเลี้ยงในตอนนั้นที่เขาเลี้ยงพี่น้องแต่ละคนเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ เลี้ยงเหมือนกันก็คือกฎระเบียบมาอันดับหนึ่ง
มีกฎระเบียบ
ใช่ก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างให้ทานอาหาร
อา
ก็จะตั้งข้าวไว้เลย8ถ้วย
ค่ะ อะฮะ
ใช่ไหมแล้วถึงเวลาเราก็ยังทานไม่ได้จนกว่าทุกอย่างจะพร้อม
ต้องรอ
ใช่แล้วคุณแม่ก็จะสั่งบอก กินเราก็จะกิน
<laughs> จริงเหรอ
กิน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 
เราก็กินพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
แล้วให้เวลานานแค่ไหนในการกินคะ
ก็ เออตรงนั้นจำไม่ได้แต่ก็เราก็จะต้องไปโรงเรียนนะสมมตินะ
อา
ไปโรงเรียนกินเสร็จถึงจะไปรับเงิน
อ๋อ
รับเงิน ซึ่งตอนนั้นน่ะ คุณย่าคุณย่าต้องคุณย่าเทียดนะ
อา
คุณย่าคือแม่ของ
แม่ของแม่อีกที
แม่ของแม่อีกทีเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไอ้คุณยายเทียดสิใช่แม่ของแม่อีกทีหนึ่ง
อา
จะเป็นคนให้สตางค์จำได้ว่าวันนั้นอ่ะ50 ตังค์ไปโรงเรียน
โอ้โฮ
ใช่ แล้วเราก็ไป
เยอะแล้วนะ
ใช่
สมัยนั้น
แล้วก็พอตอนกลางวัน ก็มีปิ่นโตไป
อืม
ให้เราทานที่โรงเรียนเราก็แบบ
ค่ะ
โอ้เพื่อนเขาทานของโรงเรียนกัน
เราก็อยาก
เราก็อยากกินอ่ะแต่เราไม่รู้จะทำไงแล้ว
<chuckles> แล้วเราทำยังไงคะ
จำได้เลยตัวเอง ตอนนั้นจำได้ว่าตัวเองอยากกินนม
อะฮะ
แล้วคือปกติที่บ้านจะไม่ทานนม ทานแต่นมแม่ใช่ไหมโอ้ทานกันจนโตเลยอ่ะ ทานจน 2 ขวบจนมีลูกใหม่อ่ะ
อืม โอ้
ทานกันเรียกว่า
ทานจากเต้าไหมคะ
ทานจากเต้าตลอดเลยอ่ะ
อ๋อนั่นยุคนั้นยุคนั้นแปลว่า
ยุคนั้นนะคะทานนมผงแพง
อ๋อมีเหตุผลนะ
นมแพง
มีเหตุผลว่าในสมัยก่อนนั้นนมผงแพงก็เลยต้องทานนมแม่
ใช่ และยิ่งหลังสงครามด้วยค่ะ
มีความยากลำบากของการ
ใช่แล้ว
หานมทาน
โรงเรียนค่อยทานนมจำได้ว่ามีขายคูปอง
ค่ะ
เดือนละ50 บาท50 ใบแบบเป็นใบใบ
อา
ตัวเองเก็บเงินได้50 ตังค์นั้นน่ะ
อะฮะ
เพื่อที่จะ
ไปกินนม
ไปซื้ออยากกิน
อา
แล้วเสร็จแล้วพอพูดถึงพอโตหน่อยหรืออะไรพอตอนทำงานหรืออะไรเนี่ย ถ้าอยากได้อะไรพิเศษต้องทำงาน
อืม อะไรทำให้มันมี process ที่เราสามารถรวมกันเป็นพี่น้องได้ อันนี้เป็น process ที่น่าสนใจ
อืม
เราได้ร่วมทุกข์กันที่ไหน
ได้ร่วมทุกข์กันสี่คนเนี่ยพี่น้องสี่คนเนี่ยตอนไปสิงคโปร์สรุปคือแม่ส่งไปสรุปว่ายอมส่งผู้หญิงไป
ค่ะ ไหนบอกซิทำไงให้แม่ส่ง อันนี้น่าสนใจมาก คือพี่ก็
ให้
เขินมากเลย
ให้คุณแม่เล่าแล้วกัน คุณแม่ ไม่ให้ผู้หญิงไปก็
คือ ด้วยความสืบทอดมาเนาะว่าลูกสาวมันดูไม่ปลอดภัยถ้าจะไปอ่ยู่เมืองนอกนะ
ใช่ ใช
มันก็มีความเสี่ยง ทีนี้ก็พอมาลูกเราเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเข้าไปอีก
ใช่
ใช่
ทั้งที่เราก็เคยน้อยใจอะ
แล้วเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้ว
ดูสิ
ใช่
นี่ที่พี่บอกไงว่าบางครั้งเรารับของพ่อแม่มาเราก็ไม่ได้ชอบนะ
เออ แต่เราก็ส่งต่อ
แต่เราก็ส่งต่อโดยเราไม่ได้คิดว่าตอนนั้นเราก็ไม่ชอบเราไม่ควรทำสิ
อืม
อืม
แต่อันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาได้ไป
เดี๋ยวให้คุณแม่เล่านิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
เออให้คุณยายก็ตอนนั้นบอกเขาบอกว่า เขาก็ยืนยันเขาบอกเขาก็เก่งนี่ทำไมน้องคนที่สามอ่ะ
อืม
พูดซึ่งเป็นชายหญิงชายหญิง
ซึ่งเป็นน้อง
เป็นน้อง
ซึ่งเป็นน้อง
พี่ไปนี่เราโอเคเนาะ
แล้วเรียนเนี่ยพูดตรง
อืมพี่ไปแล้วก็โอเคเพราะพี่เก่งกว่าเรา
เออ
ๆนี่น้องอ่ะเก่งสู้เขาไม่ได้ นี่เขาเก่งกว่าใช่ไหมแต่เขาบอกทำไมอ่ะเราก็บอกเอ้ย
อ่ะ
ตอนหลังคุณพ่อคุณตาเนี่ยก็บอกว่าอ้าวพูดตรงๆตอนนั้นเขาพอจะพูดคือที่บ้านจะใช้
การ
ระบบ
ตอนนั้นเริ่มโต
คุย
คุยกัน
แล้วค่ะเริ่มเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
เขาบอกผู้หญิงอ่ะท้องได้เขาก็หันจำได้เลยภาพเขาคือเขาหันมาจ้องหน้าแบบคุณ พ่อไปโรงพยาบาลกัน ถามว่าไปทำไมไปตัดมดลูกมาเลย
เกือบไม่
โอ้โห
ก็ไม่ได้มีลูกแล้ว
ได้ตัวเล็กละ
เสร็จแล้วตอนนั้นน่ะก็เลยกลับมาคุยคุณตาบอกคุณตา ไม่ได้แล้วแหละอย่างเงี้ยมันเราต้องคิด
อืม
ว่าทำยังไงตอนนี้ในการคิดเนี่ยลูกเขาไม่รู้ไงคะว่าการส่งลูกไปคนหนึ่งเนี่ยเราต้องเตรียม
อืม
budget อะไรมากมายต้องเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรซึ่งเขาไม่รู้อะ
อื ม
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมานั่ง สุดท้ายสุดเอาวะสู้กัน
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เราก็เลยส่งไปร่วมทุกข์กัน
ก็เลยส่งไปนี่
ส่งไปร่วมทุกกัน
พอส่งเขาก็น้องคนเล็กด้วย ก็เลยกลายเป็นสี่
น้องคนเล็กก็เลย
ก็เลยได้ไป
คน
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลน้องคน
ด้วย
แล้วพอไป
เล็กได้ไปเลย
อยู่ที่เนี้ยเขามีพี่เลี้ยงคือตอนนั้น
ค่ะ
คุณตาคุณยายก็พอที่จะมีฐานะที่จะจ้างพี่เลี้ยงได้
ค่ะ
นี่พอไปทางนู้นเดี๋ยวตอนแรกๆเดี๋ยวส่งพี่เลี้ยงไป คือตอนแรกไปอยู่ boarding school ก่อน แล้วเสร็จแล้วพอแบลจะไปก็เลยไปหาวิธีเช่าพอไปเช่าเสร็จปุ๊บก็ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันเนี่ยมีเพื่อนรู้จักเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น
อืม
guardian เป็น guardian ให้ใช่ไหมเสร็จแล้วแต่เราก็คอยไปดูบ่อยๆเช็คแรกๆคุณยายก็ไปอยู่กับเขาเป็นเดือนๆเลย
การเรียนให้
ต้องทำอะไร สอนเขาทำกับข้าวทอดไข่เจียวหุง
อืม
อืม
ข้าวซักผ้า อะไรประมาณเนี้ย
สอนตอนมัธยม
ใช่เด็กๆเขาเรียนอย่างเดียวเลยไง
ตอนเป็นวัยรุ่น
คุณ
สอนตอนโตแล้วใช่
ตอนโตแล้วเห็นไหม
ใช่ตอนโตแล้ว
เพิ่งจะ
นี่พี่ไฮไลท์นะ
จริง
ว่า
ใช่
ในระบบเด็กพี่ทั้งหมดอะค่ะพี่ให้สอนแต่ขวบครึ่งนะ
อืม
อื
ทุกอย่างที่เขาต้องดูแลตัวเองแต่อันเนี้ยเรามาสอนเขาตอน
ใช่ ใช่ ใช้ตอนโตเพราะว่าตอนเด็กอ่ะ
โต พี่เลี้ยง
ความที่เล่าให้ฟังว่าคุณยายมีลูก4
เขาก็ให้เรียนอย่างเดียว
คนแล้วตอนนั้นก็เป็นคนคิดนอกกรอบ
ค่ะ
ก็คือสมัยก่อนเนี่ย ก็หาหนังสืออ่านหาอะไรเงี้ยอุ้ยถ้าอาจารย์ดาวอาจารย์เกลอยู่สมัยนั้นนะนี่ต้องเป็นลูกศิษย์แน่ๆเลย
<laughs>
เพราะอะไรเพราะชอบว่าเอ๊ะคนเขาคิดยังไงแล้ว
อ่า
เรามาลอง
ค่ะ
ตอนนั้น ก็ที่บอกไปว่าไปอ่านหนังสือให้รอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วรู้สึกชอ
อ่า
บก็เลยพยายามจัดการเพราะฉะนั้นเขาจะมีตารางเรียนเยอะมากเป็นแผ่นชาร์ตเลย
อ่า
เรียนทุกอย่างเรียนเปียโนเรียนบัลเล่ต์เรียนว่ายน้ำเรียนวาดรูปเรียนภาษาจีนเรียนรำไทยอะไร
ซึ่งอันเนี้ยคือทันสมัยมาก
สมัยก่อนนะ
ถ้าในสมัยก่อนนะพศ
ใช่
จริง
เท่าไหร่คะ
โอ้ประมาณยุค8ยุค 90ค่ะยุค
โอ้ อืม
การคิดให้ลูกไปทำกิจกรรม
90 ยุค 90
นอกห้องเรียนแบบนี้นะคะว่ายน้ำเปียโนอะไรก็ตาม
อืม อืม
เยอะมาก
เนี่ย ซึ่งทันสมัยมากซึ่งเห็นไหมว่าสมัยเนี้ย
อืม
เราก็เพิ่งทำ
เป็นแบบนั้นเลยใช่
เราก็ทำตามคุณยายเลย
อืม อืม
ใช่
เออ
แต่คุณยายสมัยก่อนเนี่ยทำเนี่ยมีแต่คนว่านะคะ
อ่า
ใช่
ซึ่งมันนำล้ำไปอ่ะอย่าเรียกว่านำเลยเขาเรียกว่าล้ำสมัยเพราะถ้านำก็เดี๋ยวทำตามกันแต่อันเนี้ยล้ำไปเลยได้แนวคิดนี้มาจากไหนคะ
ใช่ แล้วความที่คุณยายกับ คุณตาเนี่ยอยากมีลูกเพราะลูกเราบอกเอ๊ะลูกเนี่ยเป็นหัวใจของเรา
ค่ะ อืม
เป็นหัวใจของเราเพราะฉะนั้น เขาจะต้องอยู่คือลูกเนี่ยก็ยังบอกวันนั้นบอกคุณหมอ
อืม
คุณหมอเกลไปว่าเวลาอาจจะต้องอ่านหนังสือให้เขาฟัง ก่อนนอนทุกวันคือเราจะใช้เราไปทำงานให้จริงแต่พอเย็นกลับมาเราจะต้องอยู่กับเขาตลอด
อ่าค่ะ
อ่านหนังสืออะไรเงี้ย แล้วก่อนหลับเราก็จะซิบกระซิบข้างๆหูเหมือนสะกดจิตอะจนอย่างที่อาจารย์ว่าแม่รักนะลูก
ทีนี้ที่คุณแม่บอกว่าตอนถูกเลี้ยงมา คุณแม่ของคุณแม่ดุมาก
ดุ
ส่งผลกับจิตใจเราไหมคะความดุมากอันนั้นนะ
คือเหมือนทุกคนเขาก็ดุกันหมด
อืมแล้วมีเรื่องเรากล้าคุยกล้าบอกไหมคะ
คือ กับคุณแม่ใช่ไหมไม่คุยกันเอง
ใช่ค่ะ อ่า
คุยกัน ก็คุยกันเองแล้วเวลาคุณแม่มาเราก็เงียบคุณแม่ก็ยังจะบ่นว่าพวกเนี้ยดูสิเวลาแม่มาทำไมเงียบ
อ่าฮะ
เราก็จะไม่คุยเราก็จะคุยกันเอง
อ่า อันนี้ที่พี่บอกเสมอเลยว่าการเป็นพ่อแม่ค่ะถ้าเราดุเด็กจะไม่คุยกับเรา
ใช่ ใช่ อืม
แล้วเห็นไหมว่าคนที่เขาปรึกษาเป็นใครคนเลเวลเดียวกัน
อืม
อืม
เนี่ยมันก็จะไม่ได้ไอเดียที่ดีมันจะไม่ได้ทางออกที่ดีกว่าเดิมเพราะว่าเราก็จะปรึกษาอย่างนี้ยังดีมีพี่น้องถูกไหมคะแต่เด็กสมัยนี้พอเราดุปุ๊บเขาไปคุยกับเพื่อนเขานะ
อืม
แล้วซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยก็ความรู้เท่ากัน
อืม อืม
มันจะไม่เจอทางออกที่ดีนะคะตอนที่เราถูกเติบโตมาดุอะค่ะทำให้คุณแม่เลี้ยงลูกอะดุไหมคะ
อืม
ดุนะคะ
หรือ ดุเหรอคะแม่ดุไหม
ใช้กฎ
ดุค่ะ
จริงเหรอดุ
ดุค่ะดุ
แบบไหนคะ
เพราะว่าแต่ดุแต่ไม่ตีนะคะ
หยิก
คุย คุยหยิกเนี่ยคนนี้อยู่หยิกคนเดียว
อ๋อเราโดนคนเดียวนี่เอง
ใช่ไหมโดนคนเดียว
เอาความลับถูกเปิดเผยเอ๊ะยังไงเนี่ย
ใช่ หยิกคนเดียวแต่ไอ้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยเขาฉอลอกเก่ง
ไม่โดนเลย
ไม่เคยโดนเลยเพราะว่าอะไร
อยู่เป็น
เวลาคุณพ่อมานะ
มีความยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นไงยืดหยุ่น
เขาจะบอกว่าไงอุ๊ยคุณพ่อสุดที่รักของลูกกลับมาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยปากดีอีกจบเลย
โอ้เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เจะแบบเหมือนปกป้องเขาเราเขาไปกับเราเนี่ยเขาจะพูดดีแต่พูดถึงลูกสี่คนเนี่ยคนเนี้ยพูดน่าตีที่สุด
ตัวดีเลย
แล้ว
ที่คุณแม่บอกว่าดุเนี่ยดุเบอร์ไหน
บอกเขาค่ะ
ดุเราใช่ไหมคะ
อืม
ที่แบบสตริกไหมกฎระเบียบ
อืม
อืม
แล้วดุที่แบลรับรู้ว่าคือดุแบบไหน
จริงๆช่วงอยู่เมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่าดุช่วงนั้นแต่ดุน้อยลงช่วงที่ไปต่างประเทศ
เขาจะดุเรื่องอะไรอ่ะ
เขาจะดุเรื่อง หนึ่งเขาจะมีกฎเกณฑ์ทุกอย่างค่ะพี่เกลเช่นเด็กควรจะกินผักควรจะกินผลไม้นะมื้อเช้าจะต้องมีผลไม้หนึ่งส่วนมีถั่วมีผักอย่างเงี้ยค่ะเป๊ะๆไม่ชอบเพราะว่ามันไม่อร่อย
อ่ะตอนนั้นรู้สึกยังไง ค่ะตอนนี้ที่เป็นแม่แล้ว
แล้ว
<laughs> ตอนนี้ที่เป็นแม่แล้วรู้สึกอย่างไร
ตอนนี้ที่เป็นแม่แล้วพอฟังพี่เกลพี่เกลบอกว่าลูกไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราก็เลยอ๋อ
ทำให้ลูกชอบก่อน
ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างสมมติเรื่องกฎของเขาเนี่ยค่ะคือเขาจะบอกเลยว่า สมมติโรงเรียนเข้า8 โมง
อืม
7:15ออกจากบ้านใครสายแม่ทิ้ง อ่า
จริงนะเขาเป็นคนจริงนะอันนี้ถูกต้อง
แล้วเขาทิ้งจริงๆค่ะเพราะว่าเขาสมมติมีวันหนึ่งเราจำได้เขาให้เรากินแคนตาลูปซึ่งเราไม่ชอบ
จริงจริง
อืม
เราก็ทำไงดีไม่กินก็ไม่ได้แม่บังคับอ๋อ ค่อยๆวิ่งเอาเข้าไปทิ้งในห้องน้ำ ทีละสองชิ้นสามชิ้นแล้วโหกว่าจะหมดจาน
อันนี้เรียกทริกกี้
ใช่
อันนี้เรียกโกงนะคะไม่ดีนะคะ
อันนี้เปิดความลับ <laughs> ชั้นหนังสือที่บ้านนะคะบางทีก็ซ่อนๆแล้วก็ใส่เข้าไป
โอ้โหตายแล้ว
อันนี้แม่ยังไม่เคยรู้
ไม่รู้ไม่รู้
แม่เปิดไม่เจอ
ใช่
แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย มันนานไปหน่อยคือไปหลายทริปมันไม่หมดสักทีเพราะว่าเราก็ต้องเนียนจะวิ่งทีเดียวก็ไม่ได้เออปวดท้อง
เนี่ยพี่จะบอกเลยว่าพอเราไปบังคับให้เด็กต้องโกหกอ่ะ
ใช่
อืม
เด็กก็จะ adapt ตัวเองให้เก่งขึ้นเนียนขึ้นเนี่ยใช้คำว่าเนียนถูกต้องเลยเ
อืม
เนียนค่ะ
พราะเราก็ต้องเอาตัวรอดถูกไหมกับสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วพอเราทำให้ลูกกลัวเรา
ใช่ ใช่ อื ม
ลูกก็ไม่กล้าเปิดใจว่าหนูไม่ชอบกินอ่ะแม่ให้หนูกินอย่างอื่นได้ไหม ซึ่งจริงๆก็คือผลไม้เหมือนกันอาจจะเป็นผลไม้ที่ดีกว่านี้หรือหนูชอบมากกว่านี้แต่แบบนี้เป็นการบังคับ
อืม มันก็แค่ผลไม้ใช่
พ่อแม่บังคับให้ลูกต้องเปิดโอกาสตัวเองไปสู่การโกหกทิกกี้
อื ม
แล้วเห็นไหมว่าเบลใช้คำว่าเนียน
อืม ต้องหาวิธีเนียน
ใช่ไหมมันก็ดันไปใช้ความฉลาดในทางที่ไม่ดี
ใช่ อื ม
นี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยบอกเพราะว่า ถึงวันนั้นวันนั้นแม่ทิ้งจริงๆค่ะพี่เกลออกมาจากห้องน้ำอ้าวตายละไปกันหมดแล้วทำยังไงดีแต่ว่าแม่เขาก็ให้พ่อไปส่งซึ่งการทำโทษก็คือเราจะเดินเข้าโรงเรียนสายทุกคนที่ตั้งแถวอยู่ก็จะเห็น
อืม อันนี้พี่ขีดเส้นใต้อีกว่ายุคนี้เลี้ยงลูกจริงซึ่งดีถ้าใครตามพี่มาพี่บอกเลยว่าต้องจริงแต่ไม่ดุนะแต่ให้มันเกิดผลขึ้นจริง
อืม อืม
ว่าสิ่งที่แม่พูดเป็นตามนั้น
อื
และได้รับผลกระทบ
ม
เพราะเด็กจะเรียนรู้ที่คนเราอะค่ะไม่ต้องเด็กคนเราเรียนรู้เนี่ยเราต้องปรับตัวจากปัญหาและผลกระทบ
อืม อื
คนที่ฉลาดต้องเห็นผลกระทบแล้วจะไม่ชอบผลกระทบ แล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ ตอนนั้นที่เรามีลูกเรามีเป้าหมายไหมคะว่าเราอยากให้ลูกเป็นยังไง
ก็อยากให้ อันที่หนึ่งสมัยก่อนนะคะอยากให้เก่ง
อยากให้เก่ง
เก่งก่อนเพราะคือถ้าไม่เก่งมันทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเก่งแล้วทำไงให้เขาเป็นคนดีด้วย
ทำไมคนต้องเป็นคนดีคะ
อ้าวถ้าเป็นคนดีเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือเขาจะไม่มีศัตรู
อา
ถูกไหม คือความดีมันจะคุ้มครองเขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ โอกาสที่เขาจะไป เจอสิ่งที่แย่ๆใช่ไหมแย่ๆเนี่ยน้อยลงเขาก็จะมีสามัญสำนึกสติที่คิดว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีอย่าทำ
อา
อย่าทำก็จะเป็นเกราะป้องกันภัย
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่คุณหมอบอกอะ เก่งดี
ค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไอ้ความว่ามีมันก็จะมาเอง
อา
ถ้าเก่งแล้วดีเนี่ย ความมีเนี่ยตัวเนี้ยจะมีอย่างมีความสุข
ใช
ใช่ไหม่ และสุดท้ายสุดที่ได้คือได้ความสุขคือเก่งแต่ไม่ดีอ่ะโอ้เสียหายเยอะ
ก็อยู่ไม่ได้นะ อา
แต่ถ้าดีแล้วอ่ะ เก่งด้วยยิ่งดีใหญ่แต่ถ้าเก่งน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังมีความสุข
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะโอเคอันนี้ดีมากเลยค่ะถ้าเราติดตามมอนิเตอร์ไปเรื่อยๆอย่างพี่จะย้อนการเลี้ยงดูแล้วก็เป้าหมายไปเรื่อยๆพี่จะเจอว่ายุคคุณแม่อะสิ่งที่เขาจะใส่หัวเราไว้เลยนะต้องเป็นคนดีต้องเป็นคนดีต้องเป็นคนดีนี่เป็นสิ่งที่เราจะได้รับเหมือนนโยบายมาออกนอกบ้านห้ามไปทำความชั่วนะ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ทำแล้วปุ๊บเสื่อมเสียนะพ่อแม่จะไม่โอเคเลยนะแล้วก็คำว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเป็นสิ่งที่พ่อแม่เราจะยอมรับไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่
เป็นอะไรที่เขา strict กับเรามากเป็นนโยบายที่เราจะต้องทำมัน
อืม
อืม
แต่ถ้าเรามาดูยุคนี้อะเป้าหมายของพ่อแม่ยุคนี้มันน่ากลัวมากเลย ถ้าเวลาหลายๆครั้งเมื่อย้อนไปประมาณ10ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วพี่ถามพ่อแม่ว่าเป้าหมายของคุณในการมีลูกเพื่ออะไรเขาบอกเพื่อให้ลูกมีความสุข
อืม
แต่ทีเนี้ยไอ้เพื่อให้ลูกมีความสุขผิดไหมไม่ผิดเหมือนที่คุณแม่บอกแต่แปลว่าเราต้องให้เครื่องมือ
อืม
ที่เขาจะมีความสุขได้และแปลว่าเราต้องรู้ว่าคนจะมีความสุขได้อย่างเงี้ย มันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะอย่างเขาต้องเก่งเพื่อให้เขารู้สึกว่ามีสักอย่างหนึ่งที่เขาจะสามารถถูกยอมรับได้อย่างที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ต้องพยายามไปเรียนธรรมะไปเรียนดูดวงเพราะคุณแม่ต้องหาเรื่องที่เก่งกว่า
อืม
อื
ใช่
เพื่อจะถูกยอมรับถูก
ม
อืม
ปรึกษาถูกดึงเข้ามาเพราะเรื่องที่เรารู้มากกว่าถูกไหมคะเพราะนั้นความเก่งมันเอาไว้รอดเอาไว้สร้าง
อืม
connection เอาไว้ใช้ในมนุษย์เยอะมากแล้วความดีเนี่ยจริงๆเหมือนที่บอกมันคือเกราะป้องกันเราไม่ให้เราไปทำสิ่งที่ผิดเพราะสิ่งที่ผิดมันก็นำความเดือดร้อนมาที่เราอยู่ดีถ้าเราไปทำสิ่งที่โกงความโกงก็เข้ามาเบียดเบียนเราอยู่ดีเมื่อผลแห่งการกระทำมันปรากฏแล้วคนที่ดีอ่ะมันจะทำให้มีเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม อืม
มันจะทำให้สิ่งที่เลวร้ายที่เราเจอมันเบาบางลงเพราะความดีที่เราได้ทำพี่เจอมากับตัวเลยว่า ความดีที่เรามีอะค่ะ มันจะเป็นเกราะป้องกันเราจากทุกอย่างเลยที่มันจะเข้ามา มันจะทำให้ต่อให้เราจะเจอเรื่องแย่มันจะเบาลงไปเรื่อยๆ จนผลกระทบที่อยู่กับเราอะพอที่เราจะรับมือกับมันได้ เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าเป้าหมายสำคัญเลยมีความเก่งเป็นคนดี แล้วเดี๋ยวที่คุณแม่บอกเลยมีความสุข มันจะเกิดขึ้น แล้วจริงๆ ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้ลูกมีความสุขไม่ผิด แต่เราต้องให้เขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เขาสร้างมันขึ้นมาไม่ใช่ซื้อมันมา เพราะอะไรที่ใช้เงินซื้ออะมันจะต้องใหญ่ขึ้นมากขึ้น เยอะขึ้น ซึ่งก็แปลว่าเราก็จะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้เลย โอเค วันนี้ให้คุณแม่ฝากดีกว่า ฝากถึงคุณยายท่านอื่นๆ เพราะพี่คิดว่าคลิปนี้จะดีต่อคุณยายท่านอื่นๆมากเลย
อืม
ว่าเราเลี้ยงอ่ะผ่านเจเนอเรชันตัวคุณแม่เองก็ผ่านยุค 70 80
อืม
แล้วก็ผ่านมาจนถึงยุคคุณแม่ แล้วก็มาเลี้ยงเด็ก 90 90ไหมหรือ 2000
80 90ค่ะ
เราอะพศอะไร
86ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นคุณแม่อยากฝากอะไรคุณยายบ้างว่าเนี่ยพอมันเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน หรือมันมีอะไรที่ขัดแย้งกัน
คือโลกมันเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะ จากที่มองเห็นนะคะ ด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรสมัยก่อนเวลาหาอะไรมันยาก หาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะรู้ ต้องใช้ ความพยายามเยอะมากแต่ที่ปัจจุบันเนี่ยโชคดีมากเลย เรามีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเนี่ยเราหาได้ซึ่งเรารู้ว่ามันมีทั้งข้อดีข้อไม่ดี แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็รู้อย่างนี้มาเจอ อาจารย์เกลที่คุณหมอดาวนะขอบคุณล่วงหน้านะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยเราโชคดีจัง รุ่นลูกมีความรู้สึกว่าไงไหมคะเอ้ยปล่อยเขาได้แล้ว คือปล่อยเขาได้แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเพราะว่าเขามีไกด์ที่ดีแล้ว
อ่า
ใช่ไหมเราอะ ไม่ต้องแล้วเราแค่มองเขา คือชีวิตที่เหลือ เอาตัวเองละ
อ่า
ตัวเองละคือถ้าเราดีเราพร้อมอย่างที่บอกอะเราต้องเป็นภาระลูกไม่ต้องเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ที่เหลือเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตความสุขและความสุขของเราเนี่ยจะสะท้อนไปถึงเขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือเราไม่เป็นภาระเขาทำอะไรเราไม่ใช่ห้ามตลอด ไม่ใช่เราถูกหมดเราก็เปิดหูเปิด ใจฟัง
อ่า
ฟังแล้วเราก็คิดอ๋อจริงๆเป้าหมายเหมือนกัน เป้าหมายไม่ได้ต่างกัน
อืม ค่ะ
เพราะเรารักลูกรักหลาน
อ่า
ใช่ไหมแต่วิธีการเนี่ยเหมือนเราทำอาหารน่ะ ใช่ไหมแกงจืดกับแกงเผ็ดมันก็ต้องไม่เหมือนกันนะ
อ่า
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เราอยู่ในยุคแกงเผ็ด เพราะฉะนั้น
<laughs> เผ็ดร้อนมาก
มันก็จะต้อง ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาปล่อยนะเราได้แต่มองแต่ถ้า
อ่า
เรารู้สึกว่า มัน เฮ้ยมันจะออกนอกลู่นอกทางมากไปก็คุยแต่เขาจะฟังเรา
ค่ะ
หรือไม่ฟังเราเนี่ยนะ ต้องถือว่าอย่างที่ไปเรียนธรรมะค่ะแล้วแต่เวรแต่กรรม
อ่า
สุดท้ายสุดเอาตัวเราเองมีความสุข
ค่ะ
เราแข็งแรงเราทุกอย่าง ไม่เป็นภาระเขาแล้วมองเขา เขาจะกลับมาหาเราเอง
อ่า
จะกลับมาฟังเรา
ว้า
ใช่ค่ะ
วโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
EP หน้าจะ Deep Talk กับใครมาตามกันดูนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อย
ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
EP นี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีรายละเอียดและเนื้อหาที่น่าสนใจต่ออีกเยอะเลย ท่านสามารถรับชมเนื้อหานี้ต่อในรูปแบบ uncut ยาวๆเต็มอิ่มได้ แค่เพียงกดลิงก์ใต้คลิป และสมัครสมาชิกบ้านพี่เกลเพียงเดือนละ 450 บาท ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ พร้อมแล้วสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ